สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับเก้าอี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับผมเกี่ยวกับ การเลื่อยไม้เก้าอี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมา เพิ่มเติมในเรื่องของไม้พื้นบ้างนะครับ ในคลิปก่อนได้พูดถึงแค่เรื่องของ โครงสร้างเก้าอี้นะครับ ว่าไม้นะครับควรจะเลื่อยหนาอะไร หนาที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ความยาวของไม้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับไม้พื้นบ้างนะครับ ผมก็ จะได้ เข้าใจแบบอย่างละเอียดนะครับ เวลาอันนี้สำหรับพี่น้องที่กำลังจะเลื่อยไม้นะครับ หรือว่า มีไม้อยู่แล้ว แต่ยังไม่ เข้าใจเกี่ยวกับว่าเก้าอี้นะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยต้องใช้ไม้อะไรบ้างนะครับ ผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาแนะนำให้ละเอียดมากเพิ่มขึ้นนะครับเผื่อคนที่ กำลังอยากจะ ไปทำเก้าอี้ หรือว่ามีไม้อยู่แล้วว่าจะเลื่อยอะไรยังไงประมาณไหนนะครับ ผมโอเคครับก็เดี๋ยวไป ดูในขั้นตอนในการแนะนำแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูตัวอย่างเก้าอี้แล้วกันนะครับผมนะครับ เก้าอี้นะครับใช้ไม้สูงสุดยาวไม่เกิน 1 เมตรนะครับ ผมก็ จากที่พี่น้องจะเห็นยาวที่สุดเลยก็คือขาหลังนะครับก็คือไม่มีส่วนไหนแล้วครับที่จะยาวเกิน 1 เมตรนะครับ ก็นั้นเราก็ตีไม้รวมไปเลยนะครับ ว่าเก้าอี้ใช้ไม้ความยาวสูงสุด ไม่เกิน 1 เมตรนะครับ ถ้าเรามีไม้นะครับ ไม้พื้นนะครับ ยาว 2 เมตร ก็ใช้ได้นะครับ ผม ทีนี้นะครับส่วนเรื่องความหนานะครับ เก้าอี้นะครับ ขาจะใช้นะครับ หนาไม่เกิน 4 เซนนะครับ ผม แต่ตัวนี้ที่ผมทำนะครับ อยู่ที่ 4 เซนพอดีนะครับ ลดหย่อนอยู่ที่ 3 เซนครึ่งหรือว่า 3 เซนได้นะครับ ผมแต่ส่วนมากจะทำอยู่ที่ 3 เซนครึ่ง ไม่เกิน 4 เซนนะครับ3 เซนครึ่งจะสวยหน่อยนะครับ ผมก็จะไม่หนาจนเกินไปนะครับ ถ้าใครชอบแบบ แข็งแรงนะครับ ก็ใช้เลย 4 เซนนะครับ โอเคครับ ก็ส่วนความหนาของไม้นะครับ ที่เราจะเลื่อยหนาที่สุดในของตัวเก้าอี้ก็คือพวกขานะครับ แล้วก็เป็นตัวหลังเส้นนะครับ หรือว่าหลังพิงตัวนี้ ตัวนี้ก็ผมใช้อยู่ที่ 3 เซนครึ่งนะครับอาจจะใช้ 4 เซนก็ได้ หรือว่าถ้าคนชอบเพียวๆก็ 3 เซนนะครับ ผม ก็ไม้ของเก้าอี้นะครับ ความหนานะครับ อย่าขาดนิ้วครึ่ง ไม่ว่าไม้ของพี่น้องจะยาว เมตรหนึ่งหรือว่า 2 เมตรนะครับ อันนี้ผมพูดถึงเรื่องของโครงสร้างนะ ก็ เวลาเลื่อยออกมาก็ควรจะเลื่อย เป็นอย่างนี้มานะครับ จะซอยเป็นแผ่นหรือว่าจะผ่าหมู แบบนี้ก็แล้วแต่พี่น้องเลยนะครับ ผมแต่คือให้ไม้หนานิ้วครึ่งนะครับ แล้วพอนั้นเราก็จะมาทาบแบบอย่างนี้นะครับ ผมไม้ก็จะประหยัดนะครับ ก็จะเสียไม้น้อยที่สุดแล้วก็จะสลับไป เนี่ยสลับแบบเบียดเบียดกันไปเบียดกันมานะครับ ผม อย่าไปเลื่อยแบบว่าเสา4คูณ4หรือว่า3คูณ3นะครับไม่ 3 คูณ 3มาใช้เป็นพวกขาเก้าอี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าขาเก้าอี้เนี่ยมันจะมีความโค้งนะครับ เห็นแบบเล็กๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ไม้อยู่ที่หน้า4นะครับ ส่วนตัวนี้อยู่ที่หน้า3นะครับ3ครึ่ง ก็ผมจะทำไว้สำรอง2แบบนะครับหน้า3ครึ่งก็จะอยู่ประมาณตัวนี้นะครับ หลังก็จะไม่เอ็นมากนะครับ จะอาศัยตัวนี้พิงก็คือ แล้วแต่ว่าลูกค้านะครับที่มาทำกับผม ถ้าเกิดว่าไม้เพียงพอ ผมก็จะทำหลังเอ็นให้เยอะนะครับ แต่ถ้าไม้จำกัดเราก็จะทำหลังเอ็นน้อยลงเพื่อให้ ได้ เก้าอี้ไป ได้ตามจำนวนนะครับผมทำตามขนาดไม้ว่าง่าย ๆเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงไม้พื้นกันบ้างนะครับผม ก็ส่วนไม้พื้นนะครับ ก็ยาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาว 2 เมตร หรือว่า 1 เมตรนะครับ ก็ให้พี่น้องเลื่อยอยู่ที่นิ้วหนึ่งนะครับผมเผื่อไปสัก นิ้ว2อะไรประมาณนี้ก็ได้ครับเผื่อปรับเผื่อใสนะครับผมไม่ต้องไปเลื่อยหนาอย่างนี้นะครับอันนี้คือหนาอย่างนี้คือเป็นไม้โครงสร้าง แต่ถ้าพื้นก็ควรจะเลื่อยแบบนี้นะครับ ส่วนความยาวนะครับของพื้น ก็จะใช้จริงๆอยู่ที่ 18 นิ้วนะครับผมตอนนี้ก็ ตีไปเลยนะครับ ไม้เมตรหนึ่งเราก็จะตัดครึ่งนะครับ ได้2แผ่นตัด50เซนนะครับผมไม้เมตรหนึ่งตัดครึ่งแล้วมาประกบกันก็จะได้พื้นเก้าอี้1ตัวนะครับ ส่วนขนาดหน้าของที่เราจะเลื่อยนะครับ อย่าให้ขาดหน้า8นะครับ ถ้าเราอยากได้ไม้พื้น2แผ่นนะครับ อย่าให้ขาดหน้า8นะครับ ก็8 2 16นะครับ ก็จะได้พื้นที่16นิ้ว ก็เหมือนอย่างตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะขาด16นิดนึงนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเลื่อยไม้มา8นิ้วเต็ม พอปรับใส่แล้วก็จะอยู่ประมาณ40เซนหรือ40เซนครึ่ง ขนาดไม้ก็ขึ้นอยู่ของลูกค้านะครับ ก็ทำลดหย่อนกันไปนะครับ ส่วนมากผมก็จะทำถามว่าเกณฑ์ที่เราตั้งใจทำมันก็ ต้องเป๊ะนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ลูกค้าก็ด้วยไม้นะครับ อาจจะไม่ทราบนะเลื่อยไม้ขาดบ้างอะไรบ้าง เราก็ต้องทำ ลดหย่อนตาม ไม้ของลูกค้าด้วยนะครับ ผมเราจะไปตึงว่าต้องหาไม้มาขนาดเท่านั้นเท่านี้เลยก็ ลูกค้าก็จะลำบากมากขึ้นนะครับเราก็บางทีผมก็ต้องดัดแปลง ก็ยอมให้เล็กลงบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่มากนะครับ2เซนเซนหนึ่งบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ผมมันก็ไม่ได้ดู แบบ น่าเกลียดจนเกินไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ดูสมส่วนนะครับ ผมก็ไม่ได้ไม่เล็ก ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับก็จะเน้นเรื่องโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับ ผมก็สไตล์ผมเก้าอี้ก็ จะเป็นประมาณอย่างนี้เลยนะครับโอเคครับ โอเคครับก็เดี๋ยวส่วนในรายละเอียดในขั้นตอนการทำเก้าอี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา สาธิตวิธีการทำให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยว พอดีคลิป นี้นะครับ พอดีงานต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับงาน เก้าอี้นะครับ ก็ได้ทำ ค้างไว้กับ <laughs> ลูกค้าเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เก้าอี้ก็น่าจะ ตอนนี้ก็ออเดอร์น่าจะอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า 40 ตัวนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเฉพาะ 2 ชุด 2 เจ้า อันนี้ก็คนละเจ้านะครับผม อันนี้ตรงเจ้าที่เก้าอี้ทับอยู่นี่ก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม้สะเดาก็อีกเจ้าหนึ่ง ก็อันนี้แค่ตัดพื้นตัดอะไรแล้วก็มาอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องดูเฉยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวส่วนในขั้นตอนการทำนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับ เดี๋ยวจะเลือกมาพอทำงาน สะดวกแล้วนะครับ ผมก็จะมา สอนวิธีการทำนะครับ หรือว่าสาธิตการทำให้ พี่น้องชมกันแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคครับก็คลิปนี้นะครับ ก็ ฝากไว้แนะนำไว้เพียงแค่เท่านี้ครับผมก็ เผื่อพี่น้องกำลังจะเลื่อยไม้นะครับ ก็จะได้มี แนวทางหรือประโยชน์แล้วกันนะครับผม โอเคครับก็คลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ